ทักทายกับทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ อืม
แต่ต้นดู
แต่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ
แต่ว่าต้นดูก่อน
ไม่ใช่มากนะคะทุกคน แหล่เหมือนมากนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่มาก แต่มันก็เป็นพืชตระกูลมาก มันคือ ภูพานเฮ เดี๋ยวเราจะเอาใบนะคะทุกคน ใบของภูพานเฮนี่ ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำเป็นชาใส่ในน้ำร้อนนะคะเลยก็สด สรรพคุณเยอะแยะเลยค่ะ นี่เป็นพืชเทไฮโปรตีนสูงค่ะทุกคน เป็นพืชไฮโปรตีนสูงนะคะ หลายคนอาจสงสัยนะคะว่า พืช ไฮโปรตีนพืชโดยปกติแล้วพืชมันจะให้วิตามิน วิตามินจะเยอะแต่พืชชนิดนี้ ภูพานเฮ ไฮโปรตีนสูงค่ะทุกคน รากเราก็สามารถเอาไปต้มน้ำร้อนสดน้ำได้ค่ะ อ่า นี่ทุกคน เราเอาใบมันมา ย้ำย้ำน้อยๆโพกโพกค่ะแล้วถึงกา
ถ้าดีต้ม
กดน้ำร้อนใส่เลยให้ดีนะคะถ้าให้ดีถ้าให้ดีต้มจะดีวะค่ะทุกคน
อันนี้รากมัน
อ่าถึงนี่คือรากของภูพานเฮนะคะ
รากโลกจะกินได้ทั้งหมด
รากเราก็สามารถ
รากโลก ต้นยวก
รากเราก็สามารถทุบๆๆๆแล้วใส่ไปในน้ำร้อนสดน้ำได้ค่ะทุกคน
ยวกก็ใกล้กันลงร่องรอย
โอ
ร่องร่าม้รอยยวกมัน
หยวกมันโลสองสามรอยนะคะน้อมันกา น้อมันทุกคน
มาดูก่อน
น้อมันกระแพงนะคะเนี่ย มันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวไม้เถคนกำลังนิยมปลูกกันอยู่
อุปาเทวะ
มันเป็นพืชตระกูลมากค่ะทุกคนแต่มันไม่ใช่มาก มันคือ
อุปานเฮ้
โอ ย มันคือภูพานเฮ
ลูกลงเลยเราลูกลง
<laughs> มันคือภูพานเฮค่ะทุกคน แล้วมันก็ไม่ใช่ฟล็อกเทลแล้วนะคะลักษณะใบ
กองวันกองวันเราตอบเลยเราลูกลงอ่ะ
ลักษณะใบมันก็คล้ายๆฟล็อกเทลแต่มันไม่ใช่นะคะ
เอออันนั้น
<laughs> โลกก็กินได้กันทุกคน โลกมันก็กินได้นะคะหยวกกินได้ ใบทำชาได้ รากทำชาได้ สรุปว่ากินได้ทุกส่วนเลย กินได้ทุกส่วนนะคะ ในตอนเนี้ยคือ
ตั้งได้มาตั้งนี้ได้
เรากินได้ทุกส่วนเลย ใครสนใจนะคะ ใครสนใจน้อของภูพานเฮ มาเท บ้านสวนควรแก่ใจ คุมนายบ้านได้เลยค่ะทุกคน อ่า แล้วก็มีพืชอื่นๆให้ ให้เลือกชมเลือกทาน เลือกหยิบรับบาน เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน
ถ้ามาเที่ยวกันคือห้านกคงมาจุกมันตัวกับไม่ได้
อ่า
นกคงจุกเลย
<laughs> นายบ้านว่าถ้ามาเที่ยวฮะ หาอะไรติดมือมาด้วย
นกคงมาจุก
<laughs> มีกรงแต่มีแต่กรงเปล่าเลยตอนนี้ มีแต่กรงเปล่าห้าไม้อะไรอยู่ในกรงนะคะทุกคน อ่ะ ภูพานเฮนะคะภูพานเฮฝากทุกคนไว้ด้วยภูพานเฮ พืชเศรษฐกิจตัวไหมกับไฮโปรตีนสูง นี่ก็เป็นลักษณะของต้นภูพานเฮนะคะที่ ที่ย้ายแล้วค่ะทุกคน ลักษณะใบลักษณะต้นนะคะ ประมาณนี้ ได้เทแล้วค่ะทุกคน สีจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ เป็นสีออก เขียวๆเหลืองๆน้อยๆ เดี๋ยวครูยะจะชิมให้เลยว่ารสชาติพันธุ์มัง ดมกลิ่นก่อนค่ะอันดับแรก มันมีกลิ่นหอมๆ
ออกหวานหวาน
เออหอมๆมันออกเป็นผือวะ
จากลายใบเตยก็ไม่จ่าย
คล้ายๆ มันออก หอมเขียวๆคล้ายๆใบเตย แต่มันก็ไม่ใช่ใบเตยค่ะทุกคน เดี๋ยวชิมเลย
แต่ถ้าดินดินไปเตยได้ละอิด
อืม
ติดว่านปลายเล็กหน่อย
อืม หอมๆจริงเลย มันก็คล้ายๆใบเตย แต่มันก็ไม่ใช่ใบเตย มันมีรสชาติ คนที่ ซาบเคี้ยวพักนะว่าทานได้นะคะผมมันไม่ได้ซาบเคี้ยวขนาดนั้น มันแค่หอมๆค่ะทุกคน รสชาติสุดท้ายที่สัมผัสได้มันจะออก หวานๆน้อยๆ
เออโปรไว้เป็นอย่างไร
เออมันจะแบบ หวานๆแบบ
มีติดบ้านไว้สักต้น
อธิบายไม่ถูกต้องลองเองนะทุกคนต้องลองเอง ถ้าใครสนใจก็
ติดต่อ
ก็ทักมาได้เลยค่ะทุกคน มีนอพันพันเทเลยนอเทเลยนะคะทุกคน พร้อมจำหน่าย ทักมาได้เลยค่ะทุกคน
โปรตีนไม่ต้องการลดความอ้วนได้
ภูพานเฮ